สบายดีพี่น้อง ติงสั่ง สั่งขี่งัว <laughs> อ้นบักฮวงค่าอยู่ทั้งรถ <laughs> สั่งขี่งัวมันลงเน่เน่ได้สิล่ม สิ่งแถวบุวะ เจ้าสิเฮ็ดหยังเฒ่าเอามีดเฮ็ดหยัง
โทรหามันเอามีดมาส่ง
เจ้าสิเฮ็ดอันใด
ค้ำเสาไฟดิสายไฟดิ เดี๋ยวมาตำขาดหมดเลยเหรอ
เออนั่นเด้ จังบักสองสามดวง <laughs> ทั้งเพิ่นมาเล่นบั้งไฟพี่น้อง ไว้หาลายมันปงไม้ก็ได้ดอกเฒ่า ปงไม้ให้มันปงไม้ อันนี้ตัวเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <laughs> กินอยู่นี่ เอ้ยนั่นละ ไปแล้วปงไม้ซ้ำนั่นละ เอาฟืนนั่นยับเข้าไปอีกหนึ่งไม้แดง โอ้บอกเมืองคือลนได้ใจครับแก
นี่ไม้ไผ่ไฟนี่ ไม้ไผ่ไฟหัว ไม้ไผ่เฮาบ่
ไผ่เฮาตัว
หัว เป็นไม้ไผ่เฮาบ่เนี่ย
ไผ่เฮานี่ละแม่น
เรามาความหัว
อืม
แม่นบ่แม่นเก่ารถมันอยู่ในนาเฮาเขาเกี่ยว
กองไฟน่ะกินขาน
<laughs>
เขาลี่เนาะ
อยู่ในนี่แสดงว่าแม่น
เขาลี่บ่
ยายว่าสิเอามาแอมหัว คือบ่เอางานี่เถอะ คือบ่เอาต้นนี่ อันนั้นมันแหลมปลายแหลม
เดี๋ยวพอลงมาโลดให้นี่ว่าเขานั่นมันมาหลายไอ้อยู่ท่านมันมามันท่านมาเหมือน ฮะ
บอกมันออกมาเคลียร์กูดู กูอยู่ทางไหนวะเอา กูเงียนกว่า
เออพวกมันกันนั่นละ
มึงหยิบกินใส่กูเลย บอกแบบงานหลังส่วนเดียว
<laughs> คือย้อนแยะโลดอ้ายอยู่หลัง
ฮ่า ไอ้สัสไม่ได้กินเลย
<laughs> อ้ายอยู่หลังย้อนแยะบัดนึงว่ะ <laughs> หาเอารถแม่เบิ่งหน่วยเก๋ๆเอาคันสิเอาไปบ่ม
มึงอย่า ทุ่มใส่ตี
พุ่นแม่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 ไปเบิ่งต้นนั่น ต้นหน้าห้องน้ำน่ะ ม่วงน้ำดอกไม้มีแต่น้ำดอกไม้ล่ะนี่ นี่บักม่วงอันสามฤดูนั่นต้นหนึ่งนั่น ดกๆนั่น
มึงหยอดใส่ตัว
เมียบแขนลงในยังแมว
นั่งได้อีกได้นี่ไหมได้
<laughs>
มันลงสิ
ถ่ายหมดละหน้า ว่าแต่มีเนี่ยถ่าย <laughs> พ่อใหญ่วือพ่อใหญ่วือ เอฟ ซี หูจักหมดเด้ เอฟ ซี หูจักหมดเด้พ่อใหญ่วือแม่อีพ่อข่อยหมานหมานหมานพ่อ
มาจังไดเสียกัน
เนี่ย จูดแล้วทีเดียวนี่
จุดว่าหันดิ
จูดแล้ว
จุดว่าหัน
พ่อพ่อแหลม
ไปสองร้อยหกสิบนั่น
หมานบ่ ขึ้นก็ประเวทหนึ่งบ่ได้
คืนคือบ่เวียดแต่บ่ได้
แต่ว่าดีส่วนเมียบ้าน เพราะว่า งัวอยู่ขอกโอ้ยขั้วผูกไว้แต่เมื่อเช้านี่บ่มันแห้งแล้วติ
ตายพอดีละขายแดดเดียวโลด
พอดีก็ฝนมานี่ ฝนมันหอนยามมาเลยไหม
จักบัง
เอามาบางเดียว
เอามาบังเดียว
เปียงคือยังได้ยินเขาว่าเป็นซ้อ
ซ้อหยังล่ะ
เป็นซ้อเป็นเสื้อแต่ขึ้นนาเลียเขาเพราะมัน
โอ้กะยอดเป็นซ้อละเห็นบ่นี่ย่างถ่ายคลิปตากแดดนาแลนาดำอยู่นี่ แดดไปได้ก็ได้ย่าง
เบิ่ง
ผ้าแดดอยู่นี่
ติดตามเบิ่งอยู่ว่าไปจังไหนมาจังไหนแต่ละมือแต่ละเว้น อันนั้นผู้ใดนั่น น้องสาวบ่
ใส่ แม่ดอง
ฮะ
แม่ดองแม่ดอง
โอ้แม่ดอง ว่าเป็นน้องสาว
โอ้คันนั่นแน่มัน
คือเป็นทหารกันสะดอก
น้องสาวน้องสาวพุ่นเด้เฮ้ย
ว่าเป็นน้องสาวตัว
จะมาน้ำกันจะมันคือกันเนาะ
เอาสักได้ว่าจังสั้น
สัมพ่อได้มาน้ำกัน
เอาเพียงเอาศาสตร์เอาไว้ศาสตร์อยู่นี่ศาสตร์ไว้นั่นแหละ
เอาลงไว้แล้วนะทิมไว้นี่ละ
โอ้ชอบมาหากินไป
ทำมาหาก
มาเมื่อินั้นเห็นได้อยู่นี่ดิ
น เออเพิ่นนั่นคำจักน้อยเพิ่นว่าเพิ่นจังสิออกมาเออบ่ต้องออกมาดอกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหดบักพริกอยู่หั่น
เอาขาพากันอยู่คอยอยู่
อีโน่นนั่น คอยอยู่คอยอยู่
ไอ้แม่ดองคนมาไหน
ทางนครพนม
ใครละไอ้หนึ่งไปไหนละ
ไอ้หนึ่งอันหาไม้ไปค้ำสายไฟ พูน
ไม่เนี่ย
แม่นไม้ไผ่อยู่นี่ล่ะ
เออ
ผู้ใดผู้ตัดมาไว้
เอาฝุ่นนี่ยังคือสิเบาเลย
ฝุ่นขี้งัว
นี่แห้งจริงว่าแห้ง
ขี้งัวแห้ง
แต่ว่ามันนั่นซุ่มมันนักๆกัน คือยังสิใส่ปันขอได้เดี๋ยวรถเถอะเด้อ
<laughs>
ถ้าเป็นแต่อยากได้เถอะ
อันนี้มันแห้ง
โอ้ สิผ้าพ่อใหญ่แหลมกลับหรอกล่ะ
ไปไปไปตัวขันนั่นกัดกราบ
คือบ่มาหัวนี่นี่ให้
บุญบั้งไฟน้อย
เอาของมาเบิดไว้ลั่งนี่
เมียนห้างเนี่ยเมียนหัวเนี่ยเด้อ
<laughs> อีพอแหลม อีพอแหลมบ่หมานกับสิเมียแล้วว่าซั่น <laughs> เอ้ย
ถ้าเกิดมันค่ารถเสียพุ่น
อีพอแหลมบ่หมานกับสิเมียแล้วเอาบ่ ไปหาล่ำบ่คือไปล่ำดอกพ่อ
แม่นุ่ยแม่นุ่ยบ่เห็นสินี่ ฮะ
ฮะ
แม่นุ่ยสิบ่เห็นสิ
ก็เห็นแล้วคันเล่าเบิ่งน่ะ คันเล่าบ่เบิ่งก็บ่เห็นแล้ว
มันคักวะ
แล้วฝนมังไฟตก
ไป
มามาเอาร่างขึ้น
มาขึ้นรถมาขึ้นรถ เอาล่างขึ้นโจกันมา
โอ้ยหลานชายติเดี๋ยวนี้
เนี่ยลูก
จะมันมาคือพ่อใหญ่หือปู่
ลูกไอ้ต้อไหม
ว้ายว่าเป็นตัวตอน
อันนี้ลูกต้อด้วยนี่
เออ ว่าเป็นตัวตอนปู่
เอายกซอยนะ
ท่าย่างก็จะมันคือกัน ปูมึงยื่นบ่เนาะท้าวเอ้ย
นี่ตัว
<laughs> นี่แหมท่าย่างก็คือปูแหม
แม่นฝามันบ่นี่
ท่าย่างเอาเอิกออกแหม ว่าเป็นผู้เดียวกันกับปู
เอาสิดิ
เฮ้ย
เอาแล้วหนูหยุดหลายวันไม่ใช่เหรอ
ขึ้นรถดูลูกเอ้ยปูบ่เห็นเนี่ยเหยียบขี้แตกเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อน พอแหลมเพิ่นมาบังมาเล่นบังไฟบ่หมานว่าซั่นกลับแล้ว <laughs> บ่หมานเพิ่นว่า คืนคือจังอีหยังนี่ฮังบ่หมานเพิ่นว่าเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ไอ้ปัญถามมามึงไปจอดรถใต้ผมบอกว่าอยู่ไส